กัน
ส่วนใกล้เคียง ไม่ต้องพักไม่ต้องทายแล้ว นะครับ แตะนวมใส่เลย ซ้าย ซ้ายกับขวาครับคู่นี้ น้ำเงินนะก็ซ้าย แดงขวาครับ สังเกตดูที่กางเกงนะครับ กางเกงแดง กางเกงแดงคือมุมแดง นี่ บางเลาะชื่อบางเลาะ ชื่อน่าติดตามครับชื่อบางเลาะ หน้าตาขมึงเลยทีเดียว สามยกครับสามยก ก็ใกล้เคียงกันนะดูแล้วฝีมือแล้วก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ก็พอวัดพอเหวี่ยงกัน หมดยกที่หนึ่งครับ ไปที่คู่ต่อไปนะครับ น้องตุ๊กตากับปลายฝนครับ คู่ต่อไปแล้วไปที่ เป็นไทยกับงาขาว นะครับ
ก็ยังมีมวย5ยกให้ท่านชมอีกหลายคู่นะครับพี่น้อง บางทีเราจัด3ยกก็ได้อยู่นะท่านผู้ชม นะ ก็ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะครับมาตรฐานการจัดมวยตอนนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับพี่น้อง ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยคิดว่า ในอนาคตอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ก็คงจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ภายใต้การสนับสนุนของพี่น้องนะครับผู้ชมผู้เชียร์นะผู้ให้กำลังใจนะครับ ตราบใดที่มีการจัดมวยช่วยกันคนละหมื่นสองหมื่นบัตรคนละใบสองคนละ100ใบ200ใบนี่เราจัดได้นะครับอยู่ได้นะครับ
ยกสองครับยกสองครับ อาวุธออกให้ต่อเนื่องนะครับอาวุธครับ รู้แดงรู้ดำก็ยกนี้แหละรู้แล้ว เสียงเชียร์นี่สุดยอดเลย ต้องใส่ ขวากับซ้าย ขวาหลุดซ้าย ก็ท่าว่า จะพาไปบ้านว่ะ นึกเยอะทุก
นาตัวมวยบานสักเที่ยวตัว
มา
มวยมาเป็นหน้าตัว โอ้
มวยปรมหมอง
พวกมวยบานแต่สมาสมาเนี่ยเลยบ้านเป็นมวยเก่งอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย มวยนะครับ เยาวชนต้นกล้าถ้ามีการพัฒนาเรื่องการออกอาวุธนี่ นะครับมันจะเน้นความหนัก เน้นความแม่นยำ เพราะฉะนั้นในครั้งแรกนี่ ก็จะมาดูใจนะครับดูที่ความขยันการออกอาวุธ นะครับคิดว่าเรามีการพัฒนาจากคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนฝูง นะครับก็คงจะได้เห็นนะครับ การออกอาวุธมวยไทยนะที่จะแจ้งชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันพัฒนานี่เป็นครั้งแรกทั้งคู่ครับ ถ้าเราได้มีการพัฒนาเก็บตัวนะครับฟิตซ้อมสักนิดหน่อยมีครูบาอาจารย์นะครับรับเรียนศิลปะมวยไทยนะครับการออกอาวุธก็หนักขึ้น นะครับ จังหวะจากโคนก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จะก้าวเข้าสู่มวยไทยอาชีพก็ย่อมเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับที่ใช้ชีวิตที่จะสู้บนผืนผ้าใบแห่งนี้นะครับพวกเราทีมงานผู้จัดตลอดจนผู้ชอบมวยก็ยินดีครับสนับสนุนนักมวยทุกท่านที่มีใจรักนะครับ
ก็เราก็ทำได้สวยเมื่อสักครู่นี้
ครับนี่อนาคตมีไหม
ครับอนาคตสดใสเราครับเรา
สดใสแบบไหน <laughs> อนาคตปีหน้าจะอยู่เลยนี่
อ๋อ
อยู่ได้ต่อยยังไงปีหน้า70กว่าแล้วนะ
อ้าวยก ที่สามครับยกสุดท้ายครับ เอาให้ชัดเลยครับเอาให้ชัดเลยเอาให้ชัดเลย ผมเดี๋ยว
ไม่ออกอาวุธไม่มีคะแนนนะครับจดจดจ้องจ้องมองกันไม่มีคะแนนนะครับให้ออกเยอะได้เยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นมีเท่าไรออกไปเลย อย่าจดอย่าจ้อง การออกอาวุธคือคะแนน เอาละครับ เดินครับเดินใช้ความละเอียด มันล้มแล้วก็เกิดขึ้น ไม่ใช่ ว่าไงครับกรรมการดู จับว่าไงเจอหมัดหนึ่งลูกนี้เข้าไป กรรมการบอกไม่เป็นไรกรรมการให้โอกาสครับโอเคครับสั่งยกเอาแล้วครับตอนนี้ ดูเอาละครับ แม่ ก็คิดได้แค่นี้นะครับนักมวยทั้งคู่ ก็เอามาเป็นศิลปะ หมดยกที่สาม เพราะฉะนั้นการตัดสินก็ง่ายขึ้นเพราะว่านะ แล้วก็ ดีใจกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับ